ตัดออกเลย ยกขึ้น เสร็จแล้วครับ
ว่านหางจระเข้แล้ว เราก็ฉีกออกครับ
ค่ะ ฉีก
เราฉีกว่านหางจระเข้ออกแล้ว เราก็จะเลือกส่วนที่สมบูรณ์ มาหั่น
หั่นออกก่อน หลังจากนั้นทำอะไรต่อ ระวังมีดนะลูก ต่อไป
ต่อไปเราก็จะทำแบบนี้นะครับ
ไป โชว์ของเดียวหน่อย
เราก็จะมาลอกออกกันนะครับ
เออ ละ เอามีด เอาออกเลยมีด เราจะเอาแค่เนื้อใสๆมันนะ เอาแค่วุ้นมันใช่ไหมครับ
เอาแค่เนื้อใสๆนี้กันนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาสับปั่นกันอีกทีหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเราจะเอามาสับปั่นกันอีกที แล้วเราก็จะได้แบบนี้นะครับ
เป็นไง มันเป็นยังไง
ลื่นครับ ครับ เหนียวมากครับ
กดยัง เด็กๆอาจจะไม่ถนัดนะคะ แต่ว่าครูจะช่วยนะคะ เราจะเอานี้ จริงๆแล้วนะคะ คือมันจะต้อง เขาเอาสามารถเอากินดิบๆได้นะคะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าสรรพคุณของว่านหางจระเข้อะมันเป็นยังไง เป็นใสๆเหนียวๆอย่างนี้นะคะ รสชาติมันออกจะขมๆ ฉะนั้นก็คือพอทำเสร็จแล้วต้องให้นักเรียนไปล้างมือนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจากนั้นคือเวลาล้างนี่คือจะไม่ล้างเอาวุ้นออกเลยนะคะ ไม่ให้มันมีคราบอย่างนี้นะคะ มันจะเหนียวๆนะคะ กดออกเลยลูก เบาๆนะ ยังไง ยากไหม ยากไหม ยากไหมครับ สำหรับ แล้วก็วางลง
เราจะมาตัดเป็นลูกเต๋าเพื่อเอาไปต้มกันนะคะ
เสร็จหรือยังคะ เป็นยังไง ได้ เป็นไง อันนี้ เดี๋ยวเราจะไป ครับ ครับ
ทำสบู่เพิ่มเติมครับ นะครับ ดอกอัญชันครับ
แล้วเราจะทำยังไง
ล้างครับ
เป็นไง น้ำเป็นสีอะไรครับ
สีฟ้าครับ
สบู่ ของเรามันก็จะเป็นสีฟ้า ม่วง ยกมาให้ครูดู โอเค
เราจะมาล้างหางจระเข้กันนะครับ พอให้วุ้นมันออก
ล้าง ล้างเลย พอล้างเสร็จแล้วเอามาใส่ตรงนี้ ไหม มือลื่นไหม ลื่นครับ แล้วเรามาใส่ตรงนี้อ่ะ เนี่ย มันต้องหลายๆ รอบนะ อย่าเอาไปใส่ปนกันอีก เอาเร็ว มันจะได้เป็นยังไงยอย เอาแบมือมาสิ ลื่นอยู่ไหม อ๋อ ต้องล้างหลายรอบ
เราจะมาหั่นเกสลีเป็นรูปเต่ากันนะครับ
นะ ไม่ต้องรีบนะ เป็นไหม ยากไหม ยากไหม ใส่หางยากไหมครับ ใช่ มันจะหนัก มันจะอันนั้น แต่ว่าใช่ ใช่ ระวังมือนะ เออ อันใหญ่ไปหรือเปล่า อันใหญ่ไปไหมเนี่ย ไม่ต้องรีบ รอเพื่อนตัด เราก็
เราก็
มา
วาด
วุ้น
วาดหาง
จระเข้กัน เพื่อให้
เพื่อให้
ละเอียด
เพื่อให้ละเอียด
และเอาน้ำ
และเอาน้ำ
ว่านหางจระเข้
ว่านหางจระเข้
แล้วก็ตัด ซอยให้มันถี่ๆ หั่นให้มันถี่ๆนะ เอา เออนะทำไป ให้มันละเอียดที่สุด
ใส่เลย
ค่ะใส่เลย
ในส่วนของพวกผมก็เตรียมแล้ว
ใส่เป็นถ้วย
และขวดได้
ได้ ไหนธนาทิพย์ยกขึ้น เมื่ออะไร เสร็จแล้วแล้วเราก็เอาเด็ดๆอะไรออกคะกลีบเลี้ยงออกใช่ไหมคะ แล้วทำยังไงต่อ เอาวางค่ะเด็ดเลย เป็นไงกลีบเลี้ยงอันไหนไหนคุณดิอ๋อกลีบเลี้ยงอันนี้ใช่ไหมคะ เอาสัก10 ดอกก็พอ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันถึงยัง ถึงยังคะ6เอา15เพิ่ม มันมีเยอะ เท่าไหร่แล้ว10แล้วอีก5 11อันนั้นคั้น เท่าไหร่แล้ว อันนี้ตัดแล้วเราก็ต้องเอามือขยี้ขยี้ให้มันเป็นน้ำนะอันนี้ยังไม่ละเอียดเลยนะ เอาขยำให้มันเป็นวุ้นเราไม่เอาปั่นเพราะเราไม่มีเครื่องปั่น ถึงยังครบแล้วหรือยังครับครบแล้วยัง15ไม่เป็นไร16นักเรียนเห็นไหมมันมีน้ำสีอะไรน่ะ
น้ำสีฟ้า
น้ำสีนะอ่ะงั้นก็เอาอันนี้เอาทีนี้เอาอันที่เนี้ยเอาไปจมนี่แล้วก็บีบเอาน้ำสีฟ้า จุ่มสิน้องได้สีอะไรเอ่ย สีน้ำเงิน เอาอีกเอาใส่อีกเอาใส่อีก เอาใส่อีก เอาอันนี้ใส่ เอาใส่เลย เอาใส่หมดนั่นแหละ เอาใส่หมดเลย เอาใส่เลย กำเลย เออ ใส่ เอาใส่เลยค่ะ แล้วก็เอามือขยำ เป็นไง
เป็นสีน้ำเงิน
ค่ะ บีบเอาให้มันหมดนะ เป็นไง ดูมือสิ มาดูมือเราดิ เป็นสีอะไร น้ำเงินนะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว อ่ะ พอ อ่ะ
ดอก
สีอะไร ยังไม่รู้เลย
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินออกม่วงเนาะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาทำสบู่เพิ่มเติมนะคะ เราจะคั้น
เราจะคั้น
อย่าง ให้มัน
ให้มันละเอียด
เป็นไง รู้สึกว่า
รู้สึกว่ามันเป็นเหนียว
เป็นเมือกใช่ไหมครับ เหนียวเหนียว เดี๋ยวเราจะเอาแต่น้ำมันนะ อ่ะ ไหนเอาหงายมือขึ้นมาสิ เป็นไงบ้าง ไม่เอานี่ขึ้นมา คล้ายๆ คิดว่ามันละเอียดหรือยัง จริงๆ มันต้องเอาละเอียดอีกนะ แต่ว่าไม่อะ คั้นให้มันละเอียด เราจะมาเตรียมอุปกรณ์กัน มีอะไรที่พร้อมแล้ว อันนี้เป็นถ้วย บีกเกอร์ใช่ไหม อันนี้ถ้วยตวง ช้อนตวง อันนี้ อ่ะ เปิดดูซิ มีอะไรจริง น้ำผึ้ง แต่เราจะไม่ใส่เยอะนะคะ น้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ดอกอัญชัน แล้วก็น้ำอัญชัน แล้วก็อันนี้อะไรใสๆ เนี่ย รู้ป่ะ เมื่อกี้ที่เราทำคืออะไร น้ำของว่านหางจระเข้ แล้วก็กลีเซอรีนนะคะ เอาละ เดี๋ยวเราจะทำกันแล้วนะคะ เทไปก่อน ตามความเหมาะสมเนาะ อันนี้มันติด อ่ะ เอาใส่อีก เอาใส่อีก หลังจากนั้น อ่ะ เอาอันนี้ ไม่ใช่ เอาอันนี้เลยใส่ อ่ะ เอากลีเซอรีน วางลง
ที่เราเตรียมไว้ วางลงไปในหม้อครับ
ได้แล้ว ปากที่นั่นน่ะ วางเลย แล้วรอให้มัน
แล้วรอให้มันละลายครับ
โดยใช้
โดยใช้ช้อน
ระหว่างที่รอก็รอไปเรื่อยๆนะคะ เราจะใช้หม้อกระทะไฟฟ้าเอานะคะ เพราะว่าถ้าเป็นสารเคมีแล้วเนี่ย มันจะไปใช้ทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะคะ
สังเกตว่ามันจะเริ่มละลายแล้ว เราก็ใส่เพิ่มเข้าไปครับ
ครูก็เอาช้อนกดหม้อไปสิ เคาะมา ไป แล้วก็รอ
รอครับ
รอจนให้มันละลายนะคะ เราจะใส่อยู่สามอย่างโดยใช้ช้อนอะไร ช้อนตวงพัตเตอร์มีไหน ช้อนตวงมีไหนของผมนี่
ครับ
โดยจะใส่สัดส่วนตามความเหมาะสมนะคะ มีอะไร มีอะไร อันนี้มีอะไรนะ อ้าว อันนี้คือ
ว่านหางจระเข้
น้ำ อันนี้น้ำดอกอัญชันเพื่อให้มันได้สีสันสวยงาม แล้วก็อันนี้น้ำผึ้งจากบ้านคุณครูเองนะคะ คนในขณะนี้ก็คน คนเลยค่ะ เกลีเซอรีนจนละลายนะครับ กวนไปเรื่อยๆครับ ระหว่างนี้มันเป็นยังไง มันเป็นก้อนอยู่เนาะ มันจะมีปวกด้วยนะ คนไป ทีนี้มา น้อยนา มานี่ หนูถือนี่มา หนูมานี่ มานี่ ขยับไปหน่อย เมื่อเดี๋ยวเท มานี่ นี่ถือ เอามา เอาช้อน เอาช้อนตวง มานี่ เอายื่นนี่ เดี๋ยวเราจะเท เอาขยับมาสิ ให้ตรงกลาง กลางนี่ ให้เป็นน้ำ ว่านหางจระเข้เทลงไป หนึ่ง สอง อีกรอบหนึ่ง นี่ อย่าให้มันเอียงสิ อีกรอบหนึ่งนะคะ ลงไป เทลงไป อ่ะ แล้วก็กวน จริงเทไปเถอะ กวน เอามา มา ต่อไป นี่ ตักน้ำดอกอัญชันใส่
เราจะเทน้ำหอมลงไปนิดนึงค่ะ
แล้วก็เทลงไป อ่ะ มันเป็นกลิ่นอะไร อันนั้นน่ะ ไหนดูสิ คุณครูดูสิ อันนี้เป็นกลิ่นของซากุระนะคะ หอมยัง ถึงเวลาที่แล้วที่เราจะต้องเท
ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเท
ส่วนผสม ลงใน มือนิ่งๆ มือนิ่งๆ ใส่อันอื่น เมื่อทำเสร็จแล้ว ให้ฉีดตัวละลายฟองน้ำนะครับ ฉีด ฉีดไล่ฟองน้ำ ฉีดไปเลย อ่ะ ฉีดทุกอัน เห็นไหมว่ามันจะหายไปเลยเนาะ ฟองน้ำนะคะ
เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะแกะออกจากแม่พิมพ์ทีละอันนะคะ
อ่ะ แกะเลย เบาๆ เป็นไงบ้าง ชูให้ครูดู สวยไหม
สวยค่ะ
เป็นไง อันนี้เป็นอะไรคะ รูปอะไรเอ่ย
รูปดอกกุหลาบ
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
อันนี้ล่ะคะ รูป เอาวางนี่ เอาวางลงเลย แกะ แกะไม่ต้องรีบนะ
เราจะมาแกะคำหูนะคะ
เป็นไง อันนี้รูปอะไร ไหนดูซิ รูปอะไรคะ อันนี้เป็นรูปดอกทิวลิปใช่ไหม ของกิติพุทธ อันนั้นของกิติพุทธอะไรครับ อันไหนดูซิคืออะไร อันนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อีกอันหนึ่งที่ทำจากมะขามนะคะ แกะอีก ติด ตัดเลย
คือผลิตภัณฑ์ที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ
เอาแล้วก็อีก
นี่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วครับ